ใครชอบของญี่ปุ่นมือสองมารวมกันตรงนี้เลยค่ะ ที่นี่นะคะชื่อว่าโตเกียวพลาซ่าสมุทรสาคร by ตาต้าคุงค่ะ อยู่ที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ที่นี่อยู่ติดริมถนนเลยค่ะ เดี๋ยวนุ่นพาเข้าไปดูข้างในกันเลย โกดังนี้นะคะเป็นโกดังใหญ่เลยนะคะทุกคนเดินสบายไม่ร้อนมากค่ะทุกคนแล้วก็คนเยอะมากๆเลยวันที่นุ่นมานะคะขนาดเป็นวันธรรมดาคนก็เต็มโกดังเลยนะคะเดี๋ยวเราตามเข้ามาดูว่าของมันมีอะไรบ้างนะคะอันดับแรกเลยที่จะมีทุกที่ของโกดังก็คือจะเป็นถ้วยชามนะคะนี่เลยเป็นมีหลากหลายมากทั้งมือหนึ่งมือสองก็ลองไปเลือกเอาดูนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นพวก ตุ๊กตาเลโก้ต่างๆนะคะของตามหาของเล่นเด็กมุมนี้ก็คือว่าถ้าแบบเด็กๆมาเนี่ยคือต้องชอบมากๆแล้วบางคนอ่ะเขาก็มาจับของไปขายนะทุกคนแบบบางตัวเนี่ยคือจับไปแบบไม่แพงมากแต่ว่าไปอัพราคาได้เยอะอะถ้าใครแบบเอ้ยชอบของที่แบบว่าแปลกๆไม่เหมือนใครนะคะก็ลองมาเลือกไปขายดูนะคะทุกคนเพราะว่าบางคนเนี่ยเขามาเลือกไปขายจริงๆค่ะ ของบางตัวนะคะมันน่ารักมากดูตุ๊กตาสิน่าซื้อไปตกแต่งบ้านมากๆเลยค่ะ มุมนี้นะคะก็จะเป็นจักรยานค่ะทั้งจักรยานของผู้ใหญ่นะคะแล้วก็จักรยานเด็กค่ะมีให้เลือกเยอะมากทุกคนดูสิแบบโหดงจักรยานเลยนะคะถ้าเกิดใครแบบชอบกำลังจะหาจักรยานมือสองอ่ะก็ลองมาเลือกดูที่นี่นะคะทุกคนแล้วจักรยานของญี่ปุ่นอ่ะมันจะทนด้วยค่ะ มามุมนี้นะคะก็จะเป็นรองเท้าบูทค่ะทุกคนรองเท้าเยอะมากๆเลยค่ะสภาพดีๆนะคะลองมาเลือกดูราคาถูกมาก ของตกแต่งบ้านงานไม้นาฬิกาเก่าก็มีให้เลือกนะคะเยอะมากๆเลยใครที่ชอบตกแต่งบ้านชอบของเก่าอ่ะก็อย่าลืมมาแวะดูที่นี่นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นุ่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายอ๋อลืมบอกไปที่นี่เขาแบบมีมุมให้เราแบบถ่ายรูปด้วยนะคะเก๋ๆค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ